สวัสดีวันเสาร์นะครับ อยู่กับกรคนเดิม เพิ่มเติมคือรถสวยอีกแล้วนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถเล็กที่ขับง่ายจอดง่ายและประหยัดน้ำมันเชิญได้เลยครับ คันนี้เนี่ยโหลดสูงสุดกระหน่ำไปเลย แปดหมื่นนะครับทุกคน โอ้โหดีงามมาก ครับกับ TOYOTA YARIS นะครับรุ่น G Plus นะครับถูกวางให้เป็นรุ่นท็อป จาก รุ่นเดิมคือรุ่น G นะครับ เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานนะครับได้แก่ เครื่องเสียง ซี ดี ดี วี ดี หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ และ Micro เอส ดี Card พร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง โอ้โห ถูกใจคนฟังเพลงมากนะครับ เพิ่มกล้องมองหลังถอยจอดด้วยนะครับ TOYOTA YARIS นะครับ G Plus ถูกตกแต่งนะครับ ด้วยกระจังหน้าสี ดำเงา กระจกมอง ข้างนะครับก็สีดำเงาเช่นกัน พร้อมไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน พร้อมล้ออัลลอย สิบห้า นิ้ว ปัดเงาสีทูโทนนะครับ มันน่าใช้จริงๆนะครับสำหรับรถตัวนี้นะถ้านะครับใครสนใจ รถประมาณนี้ก็มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ